สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่งวันนี้มีปืนที่ผมเนี่ยอยากจะได้ไว้ในครอบครองเนี่ยมานานมากแล้วนะครับก็คือปืนกระบอกนี้ เปิดกล่องมานะครับ CZ หรือ CC 75D Compact นี่เลยนะครับจับถือปืนตรวจสอบความปลอดภัยปลดแมกกาซีน ดึงสไลด์ตรวจสอบลูกในรังเพลิง ปืนปลอดภัย ใช้การลดนกลงนะครับ นี่เลย CZ 75D Compact เป็นปืนที่ผมเนี่ยคิดเอาไว้นะครับตั้งแต่แรกว่าถ้าปืนสั้นกระบอกแรกเนี่ยอยากได้ปืนกระบอกนี้นะเป็นคู่แข่งกับ glock19 เลยนะครับทางซ้ายของตัวปืนด้านบนก็จะมีตัว selection นะครับทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะแล้วก็มีคันบังคับต่างๆนะครับทางด้านซ้ายนะจับถือเนี่ยดีมากๆนะครับทางขวาของตัวปืนนะเช่นกันนะครับก็จะมี selection ด้านหน้าด้านหลัง นะฮะ ดูเมื่อไหร่ก็มีความชอบแล้วก็สวยมากๆนะครับปืนกระบอกนี้ส่วนปืนนะครับจะเป็นแบบศูนย์หน้าแต่ตัวแต้มจุดสีขาวมาให้นะครับด้านบนของสไลด์ก็เซาะนะครับเพื่อกันแสงสะท้อนส่วนหลังก็แต้มจุดสีขาวมานะ ระบบของปืนนะครับก็จะเป็นทั้งซิงเกิลซึ่งต้องบอกนะครับว่าไกเนี่ยหลุดคมดีมากๆนะไก single แล้วก็ double นะครับ ได้ทั้ง single double เลย แล้วก็มีส่วนของ half cock นะครับความปลอดภัยลดลงครึ่งทางแล้วก็จะมีตามตัวชื่อนะครับก็คือ D มาจากคำว่า decocking ก็เป็นตัวช่วยนะครับเมื่อบรรจุลูกเข้ารังเพลิงเนี่ยตัวนี้ก็ทำให้การพกพาเนี่ยมั่นใจมากขึ้นนะปลอดภัยนะครับแมกกาซีนนะครับจุได้14นัด นะตระกูล75เนี่ยใช้ร่วมกันได้ทั้งหมดเลย นะครับบรรจุแม็กเข้าตัวปืนนะ ผมชอบนะครับในเรื่องของการจับถือ จับแล้วมันเข้ามือเหมาะมือกับคนไทยมากๆนะครับปุ่มปลดแม็กก็อยู่ด้านข้าง นะครับเดี๋ยวลองวัดเรื่องของน้ำหนักไกปืนดูนะครับแบบคร่าวๆนะใช้เครื่องวัดนะครับ แต่ผมคิดว่ามันก็ต้องดีประมาณหนึ่งทีเดียวแหละเพราะว่าสัมผัสแล้วเนี่ยหลุดคมดีมากเริ่มจากไกซิงเกิลนะครับปลดแม็กเคลียร์ปืนให้ปลอดภัยก่อนนะครับก่อนจะทดสอบ ลองดู ชั่งไก ซิงเกิลนะครับอ่านได้อยู่ที่4ปอนด์ 0.1 ออนซ์ นะต่อไปไก double ลากยาวๆมานะครับ9ปอนด์ 15.0 ออนซ์ นี่คือไกนะครับซิงเกิลแล้วก็ double นะ ลองชั่งน้ำหนักตัวปืนดูนะครับพร้อมกับแมกกาซีนเปล่า นะกับปืนกระบอกนี้นะครับโครงสร้างนิดหนึ่งนะครับทดสอบจากแม่เหล็กเนี่ยสไลด์เป็นเหล็กนะครับโครงเนี่ยทำมาจากอลลอย ปุ่มต่างๆนะครับอย่างเช่นขันคานสไลด์นะครับไกปืนนะครับตัวปุ่มลดนกพวกนี้เป็นเหล็ก มาเดี๋ยวเรามาชั่งดูนะครับ อยู่ที่สักกี่กรัม หน่วยว่าเป็นกรัมนะครับ อ่านค่าได้ อยู่ที่ 779.1 นะ779 นะครับ อีกทีหนึ่ง 778.9 ก็ถือว่าน้ำหนักดีทีเดียวนะครับ ต่อไปมาดูเรื่องของการถอดประกอบนะครับ เคลียร์ปืนปลอดภัยก่อนปลดแมกกาซีน เช็คลูกนะครับให้ดี จากนั้นก็ลดลงครึ่งทางนะครับ มันจะมีตัว mark CZ75 เนี่ยจะถอดเหมือนกันหมดนะครับ mark เสร็จปุ๊บก็ ดันนะครับสลักอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ดึงออกมาตรงๆเลย นะครับ ปืนใหม่เนี่ยจะแน่นหน่อยนะใช้แรงดึงออกมานะครับ แล้วก็ผลักสไลด์แยกโครงปืนออกมา โครงนะครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าทำมาจากตัวอลลอย นะครับซึ่งก็มีความแข็งแรงนะครับน้ำหนักเบา นะครับ ต่อมามาดูที่ในส่วนของสไลด์นะครับ ประกอบด้วยสปริง recoil ชั้นเดียว แล้วก็ในส่วนของลำกล้องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของความยาวลำกล้องกัน นะว่าจะอยู่ที่กี่นิ้วนะครับ ตัว CZ75D Compact Set Zero ลองดูนะครับ อ่านค่าได้จาก Vernier Caliper นะครับ ลองดูนะ กระบอกนี้นะครับจะอ่านค่าได้อยู่ที่ 3.8 นิ้วโดยประมาณนะครับ 3.8 นิ้ว วัดความยาวทั้งหมดนะครับของลำกล้องนี้เลย นะในส่วนของตัวสไลด์ก็จะมีตัวนิรภัยเข็มนะครับถือว่าเป็นความปลอดภัย ประกอบกับย้อนขั้นตอนนะครับใส่ลำกล้อง ใส่สปริง recoil ใกล้หลอดเข้าไป จากนั้นก็ประกบนะครับตัวสไลด์กับโครงปืนตามรางเดิมนะครับเข้าด้วยกัน ค่อยๆทำนะครับ แล้วก็ดันไปที่ร่องบากนะครับตัว mark นะจากนั้นก็นำตัวคันค้างสไลด์นะครับ ใส่เข้าไปที่ตำแหน่งเดิม นะจับมือล็อกเอาไว้นะครับ แล้วก็ จับกดอัดเข้าไปแค่นี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วถอดประกอบง่ายมากนะครับ CZ 75D Compact กระบอกนี้นะ ต่อไปนะครับก็จะลองทดสอบนะครับตัวปืนเป็นการยิงนะครับที่ระยะประมาณ 10 หลา ต่อไปนะครับจะทดสอบตัวปืน CZ 75D Compact นะเป็นปืนที่ผมเนี่ยอยากได้กระบอกแรกในชีวิตเลยนะคู่แข่งกับปืน glock 19 วันนี้มีโอกาสได้ยิงนะครับตัวจริงแล้ว คะแนนนะครับอยู่ที่ 82K นะกระบอกนี้นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ ยิงไปที่เป้าเดี๋ยวเป้าเนี่ยจะขึ้นที่จอภาพ กระสุนที่ใช้นะครับจะเป็น Lead Round Nose นะครับ อันนี้ 135 เกรน นะ5 นัด ลองดูนะครับ ปืนในฝันเลยนะมี decocking นะครับก็คือลดนกอ่ะยิงดู เป้าขวานะครับ เล็งจี้ไปเลยครับที่ตรงกึ่งกลางเป้า ยิงจบ ปลดแมกกาซีนนะครับ ตรวจสอบความปลอดภัย ตามองนะครับ ปืนปลอดภัยลดนกลง กดแกร็บ เก็บปืนเข้าซอง ไปดูนะครับ ชุดที่1ชุดแรก นี่นะครับโอ้โอเคเลยนะ สบายๆนะครับแบบนี้ ยอดเยี่ยม ต่อไปพี่แบทนะครับมือทดสอบ นะครับ CZ 75D Compact ผู้หญิงพร้อมนะครับพร้อมแล้วเริ่มยิงครับ ยิงจบปลดแมกกาซีน ปืนปลอดภัยนะครับ ไปดูที่เป้ากัน โอ้โห กลุ่มดีมากนี่นะครับ คือผมและพี่แบทเนี่ยเพิ่งจับปืนกระบอกนี้เป็นครั้งแรก นะครับนี่คือยิงชุดแรกด้วยกันทั้งคู่เลยนะ กลุ่มดีจริงนะครับยอมรับเลย ขอบพระคุณครับ นะชุดนี้ครับขออนุญาตทดสอบการทำงานของตัวปืน นะชอบจังนะครับค่าย CZ แม่นแต่เกิดเลยนะครับจำนวน10 นัด มาลองดูนะครับ โอ้โห สบาย ปลดแม็ก ตรวจสอบความปลอดภัย ปืนปลอดภัยลดนกลง เก็บปืนเข้าซอง ตามที่เห็นเลยนะครับ ยิงแบบเร็วๆนะศูนย์ทาบแล้วก็เหนียวตึงตึงตึง ไม่หลุด อยู่ในวงดำทั้งหมดนะครับชุดนี้ให้พี่แบททดสอบนะครับการทำงานของตัวปืน จำนวน5นัดนะครับผู้ยิงพร้อม พร้อมแล้วเริ่มยิงครับ ยิงจบปลดแมกกาซีน ปืนปลอดภัยนะครับเรียบร้อยไปดูที่เป้ากัน โอ้โห <laughs> กลุ่มแบบนี้ <laughs> สุดยอดนะครับขอบพระคุณครับ อ่ะลองนะครับ1นัด ระยะสุดสนามนะครับที่เพจ นู่นนะครับระยะใกล้ๆหน่อย เล็งจี้ไปเลย สบาย ปลดแม็ก ปืนปลอดภัย ปืนแม่นจริงๆนะดีมาก ปิดท้ายด้วยพี่แบทนะครับนัดนี้สุดสนามเหมือนกัน พร้อมแล้วยิงได้เลยครับ โดนนะครับเรียบร้อยโอ้โหแม่นยำมากๆขอบพระคุณครับพี่แบท ปืนปลอดภัยนะครับ ครับผมก็ทดสอบจบลงไปนะครับกับตัว CZ 75D Compact ปืนปลอดภัยนะครับปลดแม็กค้างสไลด์นะครับปืนปลอดภัยอยู่กับคุณประเวศนะครับคิดถึงมากๆเลยครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
โอ้โห ดีใจนะครับที่ได้เจอกันในวันนี้นะครับวันนี้คุณประเวศเนี่ยเอาปืนมาให้ผมทดสอบนะครับซึ่งเป็นปืนที่ดีมากนะ CZ เนี่ย2กระบอกนะครับมีกระบอกนี้ 75D Compact อีกกระบอกนี้ก็คือ P01
ครับใช่ฮะ
P01 นะครับแล้วก็ที่น่าสนใจก็คือเรื่องของตัวปืนเนี่ยนะตอนนี้ถ้าเผื่อว่าใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับก็สามารถที่จะติดต่อที่คุณประเวศได้โดยตรงเลยนะครับปืนเนี่ยคะแนนดีนะครับอยู่ที่เท่าไหร่นะ
82ครับ
82K
ครับ
นะ 82K นะครับอันนี้นะถ้าเผื่อว่าใครต้องการนะครับตัวปืนแบบนี้ก็เข้าไปที่ร้านปืนเนรมิต
ครับ
นะเข้าไปนะครับแล้วก็ไปขอเอกสารซึ่งเป็นปืนตัดโอนชื่อผู้จัดการร้าน
ชื่อผู้จัดการใช่ฮะ
มันคือปืนมือหนึ่งนั่นแหละ
ครับ
ปืนใหม่นะครับแต่ว่าก็อย่างที่ผมเคยอธิบายไปนะครับหลายๆคลิปว่าเวลาปืนเนี่ยมันอาจจะจำหน่ายไม่หมดในปีนั้นๆเนี่ยก็ต้องโอน
ตัดโอนนะฮะ
ต้องโอนนะครับเพื่อที่จะไม่เสียโควต้ากระบอกนี้ก็เช่นกันนะครับ
ครับ
เป็นปืนที่ยังไม่เคยยิง
ฮะ
นะกระบอกนี้ผมเนี่ยทดสอบนะกลุ่มดีมาก
ครับ
นะครับถือว่ากลุ่มดีนะแล้วก็อีกกี่กระบอกนะวันนี้4ใช่ไหมฮะ
วันนี้มี4กระบอกครับแล้วก็
อีก 4กระบอก
หาต่างรุ่นกันไปแต่ปืนพวกเนี้ยเราจะมีให้เลือกด้วย เราไม่ให้มีกระบอกเดียวใช่ครับ
ไม่ใช่มีแค่กระบอกเดียว เห็นคุณประวิทย์บอกว่ามี
15กระบอก
15กระบอก มี15กระบอกนะปืนแบบนี้เยอะมากนะครับค่อนข้างเยอะก็คือเลือกเลยนะจะเอาได้กอทอแบบไหนตัวปืนสภาพอย่างไรนะครับก็ดูนะครับดูที่ร้านได้เลยนะ82นะครับอยู่แค่นั้น
ใช่ครับ อ่า ใช่ครับ มาก่อนเลือกก่อนนะครับ
มาก่อนเลือกก่อนครับแล้วก็มีอีกนะครับก็คือไหนอยากจะอุบไว้ก่อนนะครับมีคะแนนที่แบบโอ้โห ประหยัดมากเลย
อ่า62ครับ
62K นะเดี๋ยวรอลุ้นนะครับว่ามันคือปืนอะไรอีกที่หนึ่งนะวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับคุณประเวกเป็นอย่างสูง
ครับผมครับครับผม
นะครับแล้วก็พี่แบทนะครับอยู่ข้างหลังนะเป็นผู้ร่วมทดสอบนะครับก็ถือว่าเป็นปืนที่ดีนะแล้วก็เดี๋ยวรอติดตามนะครับในปืนต่อๆไปนะครับ
ฮะ ครับผม
วันนี้เราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับผมครับเรียบร้อยครับ